มาค่ะทุกคนมาอัปเดต 19 20 วันนะคะทำการบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มกับคุณประกิตนะคะทุกคน ฮันดีด้านข้างที่ให้ต่อออกมา ตอนนี้เราก็ปรับพื้นที่ข้างหน้านะคะ เอาเสาอัดแรงนะคะมาวาง 6 เมตรนะคะ ทุกคนข้างหน้าเราต่อออกไปอีก เมตรครึ่งนะคะ เอาปูนแผ่นปูนมาวางนะคะ ด้านข้างก็อีก 3 เมตรนะคะ ต่อออกไปนะคะ ทุกคน ก็รอเวลาให้เขามาส่งตอนโทรถามนะคะ บอกว่าอีกประมาณ 7 วันนะคะ ทุกคนเขาจะมาส่งนะคะ ทุกคนเราก็ทำงานรอไปนะคะ ทุกคน นี่ช่างเอ็มของเรานะคะ ทุกคนสารพัดช่างเนี่ยช่างใหญ่รองจากช่างเบลนะนี่ ช่างกลุ่มเนี่ยมีแต่วัยรุ่นนะคะ ทุกคน รุ่นใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ รวดเร็วทำใจจวดจวดฟาดแปะนะคะ ทุกคนกระเบื้องที่เจ๊ปิ่มเลือกมาติดนี่กับ น่าจะจบวันนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยวันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังเก็บงานช่วงเป็นกระเบื้องนะคะ ทุกคน นี่รายละเอียดตรงซิงค์เอ้ยไม่เราไม่ทำซิงค์นะคะ เราเป็นวางทำที่วางของแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ จิบเบียร์เย็นๆนะคะ ทุกคนนี่ห้องนอนแล้วก็เก็บกำลังเก็บรายละเอียด นี่นะคะ ภาพก็สิกลับไปกลับมานะคะเนาะเพราะว่าเจ๊ปิ๋มเนี่ย อัปเดต2 วันติดกันเลยนะคน แดดช่วงบ่ายๆก็สิออกประมาณฮ้อนแน่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตอนที่ยังนี่แหละค่ะเหล็กที่เตรียมต่อข้างนะคะ วันที่ 19 ของการทำการวันที่ 20 ก็คือต่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ตรงนี้นะคะ ที่เราจะทำการต่อออกมา ที่ เนี่ยแล้วก็เสาอัดแรงแล้วก็วางไป แล้วมีโครงการว่าข้างหลังนี่ก็อาจจะ ใช้เป็นแผ่นปูนหมดนะคะ เราไม่ได้ใช้ CPAC นะคะ ทุกคนเราอยากได้ระดับมันนะคะ อยากได้ระดับแบบไต่ระดับระดับขึ้นนะเป็น feel แบบว่า ตรงนี้ที่จะไว้กลางตรงกลางเต็นท์เราไม่ทำหลังคาต่อออกมานะคะคุณ นี่จับระดับแล้วก็วางแผ่นปูนไปเลยไว้กลางเต็นท์เอาไว้เวลากลางคืนแล้วมานอนชมดาวนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ แล้วถ้าใครไม่อยากจะอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์เบียร์นะคะ ทุกคนโอ้เคาน์เตอร์เบียร์เคาน์เตอร์บาร์คนว่าโอ้ ถ้าใครไม่อยากจะอยู่ห้องครัวแล้วก็มาต่อข้างๆกันนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศกลางคืนที่เราไปลอยกระทงวันนั้นนะคะ ทุกคน เนี่ยพอช่างเสร็จงานแล้วก็ ไปลอยกระทงแล้วก็แวะบ้านสวนนิดนึงนะคะ ทุกคน เรามาเสพบรรยากาศกลางคืนกัน นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กระเบื้องยาง 20 วันทำการก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน มื้ออื่นนี่ช่างน่าจะมาเก็บรายละเอียดยิบย่อยอย่างอื่น แล้วก็จะติดชักโครก อันนี้นะคะที่เจ๊ปิ๋มอยากได้แฮงก็คือตรงนี้นะคะ ทุกคน เคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์เบียร์นี่นะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนนะคะ ทุกคน เปิดไฟก่อนแป๊บนึง นี่ ใกล้อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เหลือแค่ว่า เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน นี่นำเสนอประตูเจ๊ปิ๋มนะคะ ทุกคน ประตูห้องครัวนี่กับขอเป็นเหล็กฉลุนะคะ ทุกคน แบบเสียดายนะคะ เสียดายอากาศข้างนอก คืออากาศข้างนอกดีดีเจ๊ปิ๋มนี่ทำใจบ่ได้ถ้าสิปิดทึบนะคะทำกับข้าวแล้วก็อยากเสพบรรยากาศข้างนอกนะคะ เพราะว่าลมข้างหน้าเนี่ยเป็นน้ำ เป็นแม่น้ำนะคะ ทุกคนเฮาก็ยังอยากได้บรรยากาศลมเย็นๆจากแม่น้ำนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ห้องน้ำที่ว่านะคะเอามาตั้งเฉยๆนะคะ ทุกคนยังใช้ไม่ได้นะคะ ประกาศ เพราะว่า ยังบ่ต่ออย่างเป็นทางการเอามาตั้ง รองไว้เฉยๆนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเคาน์เตอร์ตรงนี้ก็คืออันนี้เปิดได้นะคะทุกคน เนี่ยเวลาทำกับข้าวเราก็เปิดตรงนี้นะคะ ปึ้งแล้วก็สามารถตรงเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็วางแก้วหรือว่านั่งทานอาหารตรงนี้ได้เลยนะคะ นั่งข้างนอกได้นั่งข้างในได้นะคะ พื้นที่ใช้สอย6 คูณ 6 เมตรนี่ก็คือ ห้องน้ำห้องครัวห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วเรายังมีโครงการต่อไปข้างนอกอีก2ต่อไปข้างนอกก็คือไว้กลางตรงกลางเต็นท์นะคะ ทุกคนข้างๆบรรยากาศ 3-4 คนนี่ก็เต็มแล้วค่ะบ้านเรากระทัดรัดค่ะบ้านสวนนี่คือกระทัดรัด พร้อมใช้นะคะ นี่ผู้คุมเนี่ยผู้คุมใหญ่เนี่ยนะเสื้อแดงนั่นแหละ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนเผื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะเผื่อใครกำลังอยากทำบ้านสวนหรือว่าบ้านหลังเล็กๆพร้อมใช้นะคะทุกคนช่าง เผื่อมีคนชอบแบบเจ๊ปิ๋มนะคะ ทุกคนก็สามารถเอาไปดัดแปลงได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าบางคนก็กำลังอาจจะมีโครงการทำบ้านเนาะค่ะเนาะ กับเป็นแรงบันดาลใจเป็นทางเลือกอีกทางนะคะทุกคนฝากติดตามนะคะ ทุกคนขอบคุณที่มาดูมาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคน บรรยากาศกลางคืนกันแล้วแต่มากเนาะค่ะเนาะ พื้นที่ของเราเราจะทำอะไรก็ได้ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ ทุกคน ไฟอันเนี้ยเจ๊ปิ๋มมีขายนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถเปิดเพลงได้นะคะบลูทูธได้ด้วยนะคะ เสียบแฟลชไดรฟ์หรือเสียบ เพลงที่เราชอบเพลงที่เราชอบได้เลยนะคะ ทุกคนไฟนี้มีขายหลักร้อยนะคะ ทุกคนถ้าใครสนใจทักเจ๊ปิ๋มมานะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คือจะมาอัปเดตให้ดู 19 ถึง 20 วันทำการนะคะ ทุกคนโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ